สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้เว้าพื้นเรื่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ว่าเวลาว่างการ เวลาว่างจากการเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดหยังแหน่เนาะอย่างอื่นก็คือแบบ เวลาว่างก็ไปหาหยังเล่นเนาะพี่น้อง เวลาว่างงานก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจังซี้เนาะเพราะว่าเราเฮ็ดงานแล้วแล้วพี่น้องเฮ็ดงานแล้วแล้วมันก็แบบว่างอะเนาะ <laughs> ก็เลยไปหาหยังเล่นเนาะที่แบบว่ามีหลายๆคนถามว่าหวานมีเวลาหยังเล่นหลายเนาะ มีเวลาลงรูปทาง Facebook เนาะแล้วก็มีเวลาลงคลิปทาง YouTube หวานสาวลาวเนาะพี่น้อง แม่นค่ะ เพราะว่าเวลาว่างหวานก็ ตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะตั้งใจตัดต่อเนาะเวลาเราไปสิหั้นนะ เวลาไปย่างเล่นหรือว่าไปย่างไปเที่ยวกับเจ้านายเนาะก็จะมีเวลาแวบเดียวนะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเป็นคนมักถ่ายรูปมักถ่ายวิดีโอเนาะ ตอนช่วงไปทะเลก็จะมีเวลาประมาณนิดนึงก็ไปหาถ่ายรูปถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าหวานอยากเอาลงคลิปอยากให้แบบมีคนติดตามหวานหลายๆเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีหรือบ่มีนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮาการมักเนาะมักการลงคลิปมักการแบบว่าให้เบิ่งชีวิตประจำวันเฮาแน่เนาะส่วนมากก็จะเป็นเวลากินข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าหวานมีเวลาว่าง <laughs> ก็คือการกินข้าว กิน คือการมีความสุขหลายเนาะคือการกินนะเนาะ ก็ทุกคนก็จะบอกว่า <laughs> เบิ่งคลิปกินข้าวเบื่อแล้วเนาะเบื่อ <laughs> แล้วก็ คลิปรีดผ้าเนาะพี่น้องนั่นแหละงานของหวานเนาะคลิปทูบ้านนี่มันมันถ่ายบ่ได้เนาะ <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาจะได้ลื่นฟาดหัวแตกซับ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดงานเนาะซักผ้ารีดผ้าถูบ้านเนาะพี่น้องเฮ็ดงานบ้านปกติทั่วไปเนาะ แล้วก็เวลาว่างแล้วก็ไปหาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ไปหาย่างเล่นเนาะไปหาพักผ่อนนิดน้อยนึงเนาะแล้วก็กลับมาสู่งานต่อเนาะพี่น้องชีวิตแรงงานในเมืองหลวงก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หวานสาวลาวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แบบว่าอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะฝากฝากทุกคนเบิ่งแยงสุขภาพตัวเองเนาะสิ่งที่ซื้อบ่ได้ก็คือสุขภาพเนาะพี่น้อง ถ้าเราออกกำลังกายกินอาหารให้เป็นประโยชน์เนาะคือวานเวลาว่างก็คือจะลงไปออกกำลังกายแน่น้อยนึง <laughs> ไม่ได้ออกหลายดอกพี่น้องส่วนมากก็ <laughs> นอนๆนั่งๆกันเนาะพี่น้อง เบิ่งแยงสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสุขภาพหาซื้อบ่ได้เนาะถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะมี เอ่อจังได๋ล่ะมี กำลังใจเฮ็ดงานเนาะมีเรี่ยวแรงเฮ็ดงานเพื่อจะส่งเงินไปทางบ้านเนาะพี่น้องคนทางบ้านก็จะได้ว่ากินดีอยู่ดีหน่อยนึงเนาะคือว่าในส่งเงินมาบ้านค่อนข้างที่จะแบบว่าหลายเนาะเกือบสิแบบว่าบ่ได้ใช้ได้แหละตัวเองหั้นแหละเนาะเวลาเป็นหยังไงก็เป็นหยังได้ซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้แบบ ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องฝากทุกคนเนาะดูแลสุขภาพตัวเองเนาะแล้วก็ช่วงนี้แบบว่ากลับลาวเนาะกลับลาวได้ แต่ว่ามาบ่ได้จังซี่อะไรเนาะพี่น้องวันก็อยากกลับเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลับไปแล้วเขาบอกว่ายังมาไม่ได้ค่ะ ก็เลยยังไม่กลับ ช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ทางแฟนเพจหวานสาวลาวเนาะแล้วก็ YouTube หวานสาวลาวฝากทุกคนกดติดตามหวานด้วยนะคะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะว่าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ แต่ว่าก็ตั้งใจเทศให้ดีที่สุดนะชีวิตประจำวันของหวานสาวลาวนะคะ ก็ตั้งใจทำคลิปสิ่งที่แบบว่าเป็นชีวิตประจำวันเอ่ยคลิป กินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเวลาว่างวันกินอะไรบ้างแต่ละวันวันกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนติดตามหวานด้วยนะคะ ฝากไว้ในแบบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับหวานคนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องแบบว่าขอบคุณเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ถ้าไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูก็คงแบบไม่มีกำลังใจทำคลิปถึงทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้คือแบบว่ากำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามหวานสาวลาวนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปแชร์คลิปหวานด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หวานแล้วก็หวานก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่สู้งานเหมือนกับหวานนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้แบบสู้ๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะเนี่ยตอนนี้แบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ก็ต้องแบบว่าฝนตกบ้างแดดร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เราจะได้มีแรงสู้งานแล้วก็ส่งเงินทางบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามหวานสาวลาวนะคะ และฝากติดตามหวานสาวลาวทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจหวานสาวลาวนะคะ YouTube ดำกาเออ <laughs> ขออภัยนะ Facebook ดำกานาดีเนาะ YouTube หวานสาวลาวแล้วก็แฟนเพจหวานสาวลาว <laughs> ขอบคุณขอบใจสบายดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามหวานด้วยนะคะ